พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เมนูอร่อยๆและได้คุณค่านะครับใครคิดว่าจะต้องมีวิธีการทำยากๆใช้เวลานานๆขอเถียงครับเมนูนี้ดีอร่อยง่ายโจ๊กไข่ฟูหน้ากุนเชียงครับโจ๊กไข่ฟูคืออะไรนี่ครับกล่องนี้เลยโจ๊กฮักปันที่อยู่ในมือพลนะครับเป็นโจ๊กไข่ฟูผักรวมครับเขาเป็นโจ๊กออร์แกนิกนะครับทำจากข้าวหอมมะลิและนอกจากนั้นเนี่ยก็มีผงปรุงรสนะครับที่ให้มาในชุดด้วยแล้วก็มีโปรกรอบโปรกรอบเนี่ยก็จะคล้ายๆกับปาท่องโก๋กรอบแต่ดีกว่าเพราะว่าทำจากอะไรครับทำจากโปรตีนของถั่วเหลืองและก็ถั่วลันเตานะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีผักอบแห้งด้วยครับใน1กล่องนะครับประกอบไปด้วย3ชุดด้วยกันครับในแต่ละชุดจะมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นโจ๊กข้าวกึ่งสำเร็จรูปนะครับที่เมื่อกี้พลบอกว่าทำจากข้าวหอมมะลิออร์แกนิกนะครับนอกจากนั้นก็จะมีผงปรุงรสนะครับแล้วก็มีโปรกรอบที่ทำจากโปรตีนของถั่วลันเตาและก็ถั่วเหลืองนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับเวลาที่เรารับประทานครับเราแค่เทน้ำร้อนลงไปในโจ๊กข้าวกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยครับ2นาทีก็พร้อมรับประทานเลยแต่วันนี้พลจะมาเพิ่มรสชาติเพิ่มความสนุกนะครับด้วยส่วนประกอบที่หลายๆบ้านเนี่ยก็มีติดบ้านไว้นะครับอย่างเช่นกุนเชียงอย่างเช่นกุ้งแห้งครับนี่คือกุนเชียงนะครับที่พลซอยไว้บางๆนะครับและนี่ก็คือกุ้งแห้งครับเอาน้ำอุ่นก็ได้นะครับใส่ให้ท่วมกุ้งเพื่อแช่ให้เขานุ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับเราก็แยกออกมาสัก 3-4 ตัวนะครับเลือกตัวที่สวยๆนะครับเอาไปใส่รวมไว้กับกุนเชียงนะครับอันนี้เราจะเอาไปทอดนะครับแล้วก็ใช้แต่งหน้านะครับส่วนที่เหลือนะครับเรานำออกจากน้ำครับแล้วก็ซับครับซับให้พอแห้งนะครับซับให้พอแห้งแล้วหลังจากนั้นเรานำไปโขลกครับ หม้อใบเล็กๆนะครับตั้งไฟครับใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับนำกุ้งแล้วก็กุนเชียงลงไปครับ พอน้ำแห้งนะครับเราก็จะผัดต่อนะครับให้กุนเชียงแล้วก็กุ้งขึ้นสีเล็กน้อยครับเอาละครับผัดจนกุนเชียงนะครับแล้วก็กุ้งแห้งของเรานะครับขึ้นสีกรอบสวยนำออกมาพักครับ ในหม้อใบเดิมนะครับเราใส่น้ำมันงาครับแล้วก็ใส่กุ้งแห้งที่เราโขลกไว้นะครับใส่ลงไปผัดครับ ผัดจนกุ้งแห้งนะครับขึ้นสีสวยนะครับแบบนี้นะครับใส่น้ำสะอาดลงไป300มิลลิลิตรครับตามด้วยผงปรุงรสครับซึ่งในผงปรุงรสนะครับก็จะมีส่วนประกอบของไข่ฟูนะครับแล้วก็ผักหลากหลายชนิดอยู่ในนั้นด้วยครับและโจ๊กข้าวกึ่งสำเร็จรูปครับคนเบาๆนะครับ พอเดือดนะครับเราต้มต่อสักประมาณครึ่งนาทีก็ใช้ได้แล้วครับ ง่ายๆเท่านี้เลยครับ เราก็จะได้เมนูโจ๊กที่ดีต่อสุขภาพในรสชาติที่แตกต่างออกไปครับ และนี่ก็คือโจ๊กไข่ฟูหน้ากุนเชียงครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ